คนที่มีที่เขาเรียกว่ามีห่วงเนี่ยห่วงเกิดจากอะไรได้บ้าง
อ้าวเขามีเมียก็มีห่วงนะห่วงเมียไง
ห่วงเมีย
เออถ้ามีลูกก็ห่วงลูกไง ถ้ามีธุรกิจตุ๊กก็ห่วงละมีบ้านตุ๊กก็ห่วงมีรถตุ๊กก็ห่วงละ ใช่ไหมล่ะเออพอมีปั๊บเนี่ยตุ๊กก็คิดแล้วเอ้ย จะเอาไงดี แต่งงานแล้วจะเอาไงมีลูกแล้วจะต้องมีบ้าน อ่าก็เพิ่มห่วงไปเรื่อยๆไง
เราเกิดมาพร้อมห่วงหรือเราหาห่วงเองอะ
เราหาห่วงเอง โดยสภาพสังคมที่เราเกิด โดยพ่อแม่ที่บังคับให้เราหาห่วงให้เรา
หาห่วงมาคล้องให้เราด้วยบางทีนะครับไม่ได้คล้องเอง
ถูกต้องเลย เองต้องสืบสกุล จะไปบวชไม่ได้
อ๋อ
เออ
ตระกูลยังไม่มีใครเลย
ถูกต้องนะเขาก็หาห่วงให้เองอ่ะ
ไม่ได้ต้อง ต้องออกไปแล้วนะครับ
ใช่ถูก เพราะเพราะปัจจุบันมันคืออนาคตไง
โอ้โห
ห่วงมันก็จะมาแล้วทีนี้จะออกจากห่วงนี่ก็ต้องลำบากแล้วตอนนี้ รอให้ลูกโตรอรอให้ปลดปลดเสียนรอนู่นรอนี่ใช่ไหมล่ะ
โอ้โหกว่าจะหมดห่วงแต่ละห่วงนะหลวงตา
บางบางทีรอไม่ยังไม่รอเลยตายก่อนเลยอายุแค่นั้น อ้าว มนุษย์แน่นอนที่ไหน
ตายพร้อมกับ ห่วงห่วงยังอีกหลายห่วงที่ยังอยู่ในใจนะ
ห่วง ถูกเลยอ่ะทิ้งห่วงไปแล้วฮะตายแล้วอ่ะ
แล้วมันก็ ตายแล้วยังติดในห่วงนั้นหรือเปล่า
ติดฮะ
โอ้
สมัยจะไม่ติดขนาดโพธิสัตว์ท่านยังติดเลย สมัยท่านสร้างบารมี ท่านติดนะ พอท่านตายท่านก็ไปเป็นนกยูงทอง ต้องมาสลัดขนให้เมียกับลูก วันละขนละขนไง
โอ้โห
นี่เมียเนี่ยโลภมาก
ค่ะ
ไหนมึงมาแล้วกูก็จับมึงเลยถอนขนให้หมดเลย มันไม่เป็นทองซะแล้วตอนนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะทุก ห่วงเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ถ้าใครตัดห่วงได้นะ สุดยอดเลยครับ
ครับ หลวงตามีรุ่นหมดห่วงไหม
รุ่นหมดห่วงเลย นี่ไงไม่รุ่นไม่มีห่วงเนี่ย เนี่ยรุ่นนี้ไงรุ่นสตางค์เนี่ย
โอ้โห
ไม่มีห่วงนะตุ๊
ครับ
มันเป็นกลม
อ๋อจริงๆไม่มีห่วงจริงๆนะ
ๆไม่มีห่วงนะเนี่ยรุ่นไม่มีห่วงแล้วมีสตางค์ด้วย
ครับ อ่าหมดห่วงแถมมีสตางค์ด้วย
ถ้าใช่ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะสร้างเหรียญรุ่นใหม่อยู่ เหรียญเบื่อโลก เขามีเหรียญ
เปิดโลก
เปิดโลกแต่เราเราสร้างเหรียญเบื่อโลกเนี่ยเอาสาขาเนี้ย
อ๋อนี่
สาขาเชียงดาว
นี่เขาพระเปิดโลกนะครับหลวงตา
อ้าวก็เบื่อโลกเข้ามานี่ไง
อ๋อปิดโลก
ใช่
โอ้ คนจะออกจากห่วงหลวงตาอย่างที่หลวงตาทิ้งมาเนี่ยมันต้องใช้กำลังใจหรือการตัดสินใจอะไรที่มันจะตัดแบบห่วงไม่ให้มันกลับไปเหลียวหลังมองได้เนี่ย
โอ้ยมันต้อง มันต้องมีฐานโดหลวงตาฝึกตั้งหลายปี อยู่กับหลวงพ่อตั้งเจ็ดแปดปีถึงถึงจะคิดออกทุ
อ๋อคือหลวงตาสวดมานานแล้วไม่ใช่ว่าจะอยู่จะคิดได้เลยนะครับ
โอ้โห ทำงานอยู่เลยโบนัสก็เยอะเงินเดือนก็เยอะ เจ็ดแปดปีนู่นนั่นยังคิดออกที่ว่าเอ๊ะถ้าเราไปบวชเนี่ย ไปหาท่านใหม่ใหม่ๆปีสองปีสามปีสี่ยังถามท่านเลยผมเลยจะบวชได้ไหมหลวงพ่อ
อืม
ถามท่านอยู่นะ ท่านก็ยิ้มยิ้ม <laughs> มองหน้าก็ยิ้มยิ้มบอก เขาว่าถ้าเองยังสวดมนต์อยู่อย่างที่เองทำทุกวันเนี่ยยังไงเองก็ไม่อยู่
ครับ
ใช่ไม่อยู่จริงๆที่เราก็คิดแล้วถ้าเราไปเนี่ยเราเกิดไปสร้าง เอาศาสตร์หลวงพ่อไปกระจายเนี่ย มันก็คงดังละคิดในใจว่า คิดว่าตัวเองจะดังตั้งแต่คิดแล้วนะตุ
โอ้โห
เราก็จะไปนึกถึงนะไอ้คนสองสามคนสี่ห้าคนสิบคนที่มันเป็นญาติเราเนี่ย คนแค่เนี้ยกับคนอีกเป็นโกดโกดล้านล้านเนี่ย จะเอาอะไรจะเอาข้างไหน
โอ้โหใจมันเลยฮึกเหิมนะฮะ
เอา
ดูมีประโยชน์มากนะ
เวลาคิดเนี่ยโอ้โหมันประโยชน์
ครับ
อุ้ยเด็กเล็กๆน้อยๆสิบยี่สิบคนเนี่ยมันเด็กๆเราไปมันเยอะ
อ่า ครับ
ใช่ไหมเผลอๆกลับมาช่วยมันได้อีก
แล้วตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ
ก็ถูกนะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจ ลาออกเขาก็ยังงงเลยว่าว่าเมืองเนี่ยบ้าแล้วล่ะ มันฟองสบู่กำลังจะขึ้นเลย
กำลังเศรษฐกิจดีเลยตอนนั้นนะครับ
โอ้โหดีสุดๆเลยหลวงตามาอยู่ถ้ำมาสามสี่ปีนั่นน่ะ มันถึงจะ
ฟองสบู่แตกต้มยำกุ้งนะฮะ
ใช่ ใช่ มาแล้ว
มาก่อนแล้ว
มาอยู่แล้ว พวกมาทีหลังบอกเออมึงดีแล้วมึงมาบวชเนี่ย หลวงพี่อย่าสึกนะ โอ้กูไม่สึกหรอก กูสึกแล้วกูจะไปทำงานอะไร <laughs> เพราะฉะนั้นผู้ที่ตัดสินใจหนีผัวหนีเมียหนีอะไรก็ตามมามาอยู่ที่ถ้ำไม่ได้อยู่สาขาเนี่ย ท่านต้องมาฝึกนะจ๊ะ ท่านต้องคิดแล้วท่านต้องแก่นะ แก่แล้วใครจะเลี้ยงนะ ถ้าไม่อยู่กับหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ท่านไม่เลี้ยงนะบอกก่อน หนีห่างจากท่านท่านก็หนีเหมือนกันแหละ
ครับ
ท่านไม่เลี้ยงแน่นอนนะ
แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งหลวงตาคือคนที่มาอยู่มาฝึกแล้วเนี่ยครับแต่มันยังมีห่วงทางโลกที่ยังต้องดึงหรือต้องให้คิดถึงอยู่อ่ะอย่างเป็นห่วง พ่อแม่หรือเป็นห่วง ญาติอะไรเงี้ยที่มันยังตัดไม่ได้
มันอยู่ที่กำลังใจเขามีมากน้อยแค่ไหน
แต่บางคนมีแต่ก็ ใครเป็นอะไรเขาก็ไม่ได้กระทบกระเทือนมาก
ก็ดีแสดงว่าสาธุด้วยฮะ
อืม
ไปก็เกะกะเขาเปล่าๆนะ
นะฮะ
ไปก็ช่วยเขาให้หายไม่ได้หรอกไม่ใช่หมอ
ไม่ใช่หมอ
ใช่
อืม
ไปให้เขาเห็นหน้าได้นะ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ เผลอๆไปเกะกะเขาเปล่าๆนั่นนะ
และการที่เรามาอยู่นะฮะ เหมือนมาอยู่ฝึกเนี่ย ไอสิ่งที่เราทำมันส่งผลกับคนที่เกี่ยวข้องเรายังไงอะ
ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ให้เขา คืออธิษฐานให้เขา พอมียังได้นะ หรืออธิษฐานให้เขาถ้าก็มีบุญก็ทำให้รวยก็ได้เลยนะทุก
อ๋อ คือแบบเราอยากมาแบบสบายไม่อยากให้เขามีกังวลให้เขาสุขสบายเราจะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์ด้วยฮะ
ถูก
ครับอืม
เราก็อธิษฐานให้เขาดิ
ครับ
สวดมนต์ก็เอาพุทธมนต์เนี่ย เอาขึ้นหลวงปู่ขึ้นจักรพรรดิเนี่ย แผ่ให้วิญญาณแถวนั้นญาติโกโหติกา วิญญาณเทพพรหมแถวนั้นให้เขาดูแล ไม่เห็นยากตรงไหนเลยทุก
ครับ มีคนถามมาครับหลวงตาอย่างคนที่ เกิดมาแล้วก็ฆ่ากันไปฆ่ากันมาแล้วก็มาเกิดมาฆ่ากันไปฆ่ากันมาเนี่ย มันจะไปหยุดสายใยกรรมตรงนี้ยังไงอะ
ไม่หยุด จนกว่าจะเจอนักบวช เจอพวกฤาษี แล้วก็เจอพวกที่ เข้าใจเรื่องอดีต เขาจะอธิบายให้ฟัง อย่าลืมว่า โพธิสัตว์หรือผู้ที่มีความรู้พิเศษเนี่ยเขาเขาสามารถจะทำให้เราเห็นได้นะตุ
อืม
ความรู้พิเศษในพุทธศาสนาไม่ธรรมดานะตุ
ครับ
อย่างหลวงปู่เนี่ยสามารถจะทำให้เราเห็นได้อดีตเองทำอะไรมากับคนเนี้ย มันเป็นภาพเลยนะตุ
ครับ
แล้วมัน ท่านก็จะบอกเองไปดูที่ตรงที่เองทำประมาณมันเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
ไม่ธรรมดานะตุ
โอ้
แต่มันปัญหาเนี่ยตรงฐานนี่นะมันสำคัญนะที่เรามาสวดมนต์กันเนี่ยคือฐานนะเนี่ย คืนนี้จากความรู้สึกทางโลกไง เวลาเราสวดมันจะหนีหมดเลย ความรู้สึกไม่ดีหรือดีมันหนีหมดอ่ะเพราะมันอยู่ในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะถ้ามันเป็นสายใยเดียวกัน เปอร์เซ็นต์มากขึ้นเนี่ยโอ้โห ความรู้พิเศษถ้ามีในอดีตไหลเลย ถ้าไม่มีก็ฝึกต่อเลยแหละ เครื่องอยู่ก็จะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย แต่ปัญหา มันปัญหามีถ้าไม่มีครูบาอาจารย์หนุนหลังนะพวกนี้ โดน โดนโดนสังคม โดนเงินทับตาย โดนชื่อเสียงโดนอะไรพวกเนี้ย
โอ
ไม่มีใครหนุนหลัง
้ ครับ
เพลินไง
อืม
เพลิน
เวลาสวด มนต์ตอนกลางคืนแล้วมีความรู้สึกเหนื่อยแล้วก็หนักปวดที่คอหลัง คือ หลังสวดก็คือเหนื่อยบางวันต้องหยุดสวดระหว่างที่สวดเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
ทำไมไม่แผ่ล่ะ ต้องอธิษฐานนะฮะแผ่เมตตาเนี่ยหลวงพ่อท่านให้อธิษฐาน จะเริ่มฝึกแล้ว บุญกุศลบุญบารมีเนี่ย แผ่ตลอดชีวิตอ่ะ ถ้าเราไม่แผ่บางทีมันไม่ไปนะ
ไม่ไป
ถึงเขาจะเกาะเขาก็ไม่ไปอ่ะมันไม่ไปถึงเขาอ่ะ
ครับ
อย่างเวลาเราไปทำบุญให้ทานอะไรมันสว่างเนี่ย วิญญาณแถวเทพพรหมแถวนั้นเทวดาเขามาน้อมมาเนี่ยถ้าเราไม่แผ่ไม่ไปนะตุ ไม่นะ ไม่อยู่กับเรานะมันของของเรานะ
เรา ครับ
เราไม่ให้อ่ะ
ไม่ให้ไม่อนุญาต
ใช่ อย่างเราสวดมนต์เนี่ยโอเคสว่างจิตสว่าง มีวิญญาณพวกจาตุมพวกสมมติมาน้อมมาเนี่ยมันก็ไม่ไปอีกแหละไม่เข้า เพราะ ตัวเองไม่ให้ไม่ได้ไม่ได้ให้ไงเพราะฉะนั้นต้องตั้งสัจจะอธิษฐาน
ครับ
บุญกุศลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าสร้างในอดีตปัจจุบันไปอนาคตน่ะ แผ่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะ
อันอย่างนี้ทุกคนก็ควรจะต้องตั้งแบบนี้นะ
ถูก แล้วก็ควรจะแผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ควรจะอโหสิกรรมให้กับ คนที่เคยทำร้ายเรา
ครับ
ใครก็ตามที่เคยฆ่าเคยด่าเคยทรมานเคยทำร้าย ร่างกายทั้งจิตใจของข้าพเจ้าในอดีตจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ครับ
ไม่ต่อประมาณนั้น
แล้วมันต้องขออโหสิกรรมบ่อยๆด้วยก่อนทุกครั้งนะครับ
ทำบ่อยๆได้ยิ่งดีฮะ
อืม
คือเวลาเราสวดมนต์มันคิดอยู่แล้วท่านบอก
ครับ
ใหม่ๆเองคิดนู่นคิดนี่อยู่แล้วเองก็เอาคำอธิษฐานพวกนี้ไป
อืม
ไปในคลื่นของพุทธมนต์นะ
ระหว่างสวดบางครั้งมันก็คำอธิษฐานก็ขึ้นมาก็อธิษฐานไปตอนสวดด้วยนะ
ถูก
คนที่เขาฝึกมาระดับหนึ่งแล้วถ้าเกิดเขาตายแล้วเกิดใหม่นะครับ เขาจะจำสิ่งที่เขาไอ้นี่ได้ไหมครับ
โห ถ้า ม่องเข้าท้องแล้วเกิดนะจำได้แน่นอนเลยตุ
อืม
หลวงตาเจอเด็กหลายคน เนี่ย ในยุคนี้ตั้งสมัยฝึกกับท่านเนี่ย เด็กบางคนสามสี่ขวบนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงเลยอะ
ครับ
ที่บ้านเขา พ่อแม่เขากลัวกลัว กลัวลูกจะบวชนะ โอ้โหน่าเสียดายเด็กเหลือเกิน ก็เลยเอาของเล่นมาให้เอา เด็กมันก็เลยไปทางโน้นเลย ถ้ามันไม่พื้นพื้นที่พื้นเก่ามาในดิตมันไม่มันนั่งไม่ได้หรอกเป็นชั่วโมงเนี่ยมันนั่งไม่ได้
เก่า
เหมือนเด็กบางคนเกิดมามันก็สวดมนต์ได้แล้วไง
อ้าวหลวงตาอย่างนี้คือพื้นฐานเก่าเด็กเขามีบุญมาใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมเขาถึงมาเลือกเกิดกับครอบครัวที่ไม่สนับสนุนเขาล่ะ
โดยกรรมไง
อ๋อเขาก็มีบุญมาแต่เขาก็มีกรรมกันมาด้วย
ความผูก ผูกพันกันมา แล้วพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ฝึกอะไรนักหนา คือมีบุญคุณต่อกัน
อ๋อ
มีสายใยต่อกันมา
คือเด็กมีบุญต้องกลับมาช่วยเหลือพ่อแม่คู่นี้
ถูก
อืม
ประมาณนั่นแหละ
โอ้โห
เด็กบางคนมันเกิดมายังไม่ทันไรมันยังพูดได้หลายภาษาเลยทุก
ครับ
ไม่ใช่มันเรียนมาจากในท้องนะ มันเรียนจากอดีตใช่ไหม แต่ปัจจุบันนี่สำคัญสุดๆเลยนะ มีเด็กหลายคน ไปแล้วก็ไม่กลับวัดเลยอ่ะ อ้าว วัตถุมันเจริญไง
ไปแล้วไปเลย
ปัจจุบันมันเพลินมันก็ไปเลยไง ไม่กลับมันข้ามฝั่งลาวไปเลย ไปถึงจังหวัดเลยก็ข้ามฝั่งไปเลยไง ไม่ยอมกลับ มันอยู่ที่ปัจจุบัน คือ ต้องเข้าใจว่าน่ะ อดีตคือปัจจุบันใช่ไหมล่ะการกระทำปัจจุบันคืออนาคตถ้าเด็กมันฝึกจริงๆนะ โอ้ ไม่เห็นเนี่ยครูบาอาจารย์บางองค์เนี่ย บวชตั้งแต่เณรน่ะ โอ้ องค์ไหนบวชแต่เณรนะความรู้พิเศษเพียบเลยอ่ะ นะนะ ไม่ว่าภาคไหนนะมีหลายองค์ ดังๆทั้งนั้นส่วนใหญ่บวชจากเณรทั้งนั้นนะ
ต่อของเก่าได้ไว
ใช่หนังสือก็ไม่ได้เรียนด้วยเอาแต่รู้ทุกอย่าง <laughs> รู้ได้ยังไงอ่ะก็ฝึกไง
อ่า วันนี้ครับหลวงตาเขาบอกว่าช่วง คือวันนี้รู้สึกว่าไม่สบาย แล้วสวดมนต์รอบบ่ายโมงก็ช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยรู้สึกว่าหลวงปู่มา ลูบหัวแล้วหนูก็บอกกับหลวงปู่ว่าหนูปวดท้องไม่อยากกินยา แล้วก็หลับไปปรากฏว่าหลวงปู่มาจับที่ท้องแล้วก็มีเหรียญมาวาง แล้วก็กดไปที่ท้องท่านบอกให้หายใจเข้าลึกๆหายใจช้าๆสักพักก็เหมือนลุกได้แล้วก็มากราบพระถวายชีวิตพอกราบครบสามครั้ง ก็กลับมามีแรงหัวที่ปวดก็โล่งหลวงปู่บอกยาไม่ต้องกินนะกินกล้วยเข้าไปแทนเดี๋ยวก็หาย แล้วมันก็หายจริงๆเนี่ย
นี่คือประโยชน์ในการสวดมนต์ นี่คือประโยชน์ใน จับหลวงพ่อมันก็มีตั้งสมัยที่ท่านอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่งั้นคนจะไปติดท่านได้ยังไงเรา
อืม
ถ้าคนติดท่านเนี่ยช่วยได้ โรคเนี่ยอธิษฐานก็ยังหาย บางคนท่านไปรักษาในโรงพยาบาลเนี่ย นอนป่วยโรงพยาบาลก็ฝันไปรักษา <laughs> เสร็จแล้วก็หาย หายจำเป็นต้องไม่ทำอะไรออกจากโรงพยาบาลมีเยอะนะตุ
อืมครับ
ก็หลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์ ช่วยได้ทุกเรื่อง อ้าวหลวงตาเชื่ออย่างนั้นนะหลวงพ่อท่านช่วยช่วยมนุษย์ได้ทุกเรื่อง ท่านถึงบอกหลวงตาว่ามนุษย์มนุษย์วิญญาณทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยโลกธาตุทั้งหมดนี่แหละ น้อมนึกถึงถึงถึงท่านพร้อมกันนี่นะบารมีท่านยังมานิดเดียวเลยท่านบอก คิดดูในโลกธาตุเนี่ย บางคนถามท่านว่า คนนึกถึงหลวงพ่อเยอะแยะเนี่ยหลวงพ่อจะไปหาใคร นั่นแหละจะประโยคนี้
ครับ
ท่านบอกเองไม่รู้จักโพธิสัตว์หรือไงเขาเกิดทำตายเกิดทำตายมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเขามารวมเป็นชาติเดียวเองรู้หรือเปล่าว่าเต็มแผ่นดินนะ
อืม
เอง โลกเนี้ยนึกถึง พร้อมกันเอง บารมีข้ายังมานิดเดียวเลย
ลูกน้องบริวารเพียบบางทีก็ไปไม่ต้องรอให้ถึงหลวงปู่
โอ้โห แค่ตัวท่านเนี่ย พอนึกถึงท่านเนี่ยบางบางทีไม่ถึงท่านหรอก บริวารท่าน ไปจัดการเรียบร้อย
อืมอันนี้แหละคือความเป็นใหญ่ก็เลย
ใช่เนี่ยคนฝันอย่างนี้เยอะเนี่ยที่คนที่ฝันอธิบายเนี่ย
ครับ
ถ้าจะจับท่านเวลาป่วยเนี่ยเดี๋ยวท่านก็มาเป่าหัวมั่งอะไรมั่ง ประมาณนั้นแหละ